สวัสดีครับอยู่กับผม guynawapon ครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเกมการแข่งขันนัดเมื่อคืนใน เอ เอฟซี เอเชียนคัพครับผมของทีมชาติไทยฮะที่เสมอกับซาอุดิอาระเบียไปได้แบบสุดมันครับผมที่ศูนย์ต่อศูนย์ครับผมทำให้จบเกมฮะทีมชาติไทยเข้ารอบเป็นอันดับสองในรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับผมโดย ทีมชาติไทยจะเข้าไปเจอกับอุซเบกิซสถานในรอบต่อไปครับผมซึ่งต้องบอกว่าในเกมการแข่งขันนัดเมื่อคืนครับผมทีมชาติไทยนักเตะทุกคนฮะสู้กันได้มันและเล่นได้ดีทุกคนจริงๆครับผมโดยเฉพาะสลานนท์ครับผมผู้รักษาประตูที่ได้ลงสนามให้กับทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกครับผมก็เรียกได้ว่าแจ้งเกิดในแมตช์เมื่อคืนอย่างชัดเจนเลยครับผมในการเซฟลูกจุดโทษรวมถึงการเซฟตลอดทั้งเกมครับผมช่วยให้ทีมชาติไทยไม่เสียประตูฮะและเก็บคลีนชีทได้ด้วยครับผมซึ่งเป็นการทำสถิติใหม่ครับผมที่ทีมชาติไทยไม่เสียประตูในรอบแบ่งกลุ่มเลยครับผมรวมถึงไม่แพ้ใครด้วยเช่นกันฮะต้องบอกว่าเกมนี้ครับผมอิชิฮะกล้าคิดกล้าทำฮะรวมถึงการตัดสินใจ rotation นักเตะเกือบทั้งทีมฮะลงไปบู๊กับซาอุดิอาระเบียซึ่งต้องบอกว่าถ้าใครพูดว่าที่ทีมชาติไทยไม่แพ้ให้กับซาอุเพราะว่าซาอุส่งผู้เล่นสำรองลงเราก็พูดได้เต็มปากเถียงไปได้เต็มปากครับผมว่าเราก็สำรองยกชุดเหมือนกันครับผมโดยหลังจากที่เห็นฟอร์มการเล่นของนักเตะทีมชาติไทยในชุดนี้ฮะไม่ว่าจะเป็นชุดสิบเอ็ดตัวจริงที่ ก่อนหน้านั้นทำหน้าที่ไปสองเกมครับผมรวมถึงชุด rotation ในนัดเมื่อคืนฮะต้องบอกว่าทั้งสองชุดสามารถเล่นทดแทนกันได้ฮะต้องยกความดีความชอบให้กับอิชิอิครับผมในการมาทำทีมในครั้งนี้ถึงแม้ว่าเวลาการเตรียมตัวอาจจะน้อยกว่าทีมอื่นฮะรวมถึงชาติต่างๆหรือใครหลายๆคนก็ออกมาฟันธงว่าทีมชาติไทยไม่น่าจะผ่านรอบแรกครับผมแต่มาถึงวันนี้ฮะ นักกีฬาและสตาฟโค้ชรวมถึงทีมงานทั้งหมดของช้างศึกฮะได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า เขาทำสำเร็จฮะและทำได้ดีเลยทีเดียวครับผมสำหรับผลงานในศึก เอ เอฟซี เอเชียนคัพในครั้งนี้ครับผมก็ต้องบอกว่าในเกมต่อไปที่จะเจออุซเบกิซสถานฮะมาถึงตอนนี้แล้วฮะเราไม่ต้องกลัวใครแล้วครับผม สิบหกทีมสุดท้ายเจออุซเบสู้เต็มที่สู้แบบนี้ เล่นดีแบบนี้ไม่แน่ครับผมอาจจะผ่านไปถึงรอบแปดทีมก็เป็นได้ครับผมแฟนบอลหลายๆคนฮะก็คงจะรู้สึกมีความสุขและแฮปปี้ไปกับการเล่นของทีมชาติไทยในนัดเมื่อคืนครับผมซึ่งต้องบอกว่าการเล่นนี่ฮะเป็นสิ่งที่เราต้องการมาอย่างยาวนานครับผมกับฟอร์มการเล่นแบบนี้ครับผมซึ่งส่วนตัวคนอื่นอ่ะผมไม่รู้นะแต่สำหรับตัวผมอ่ะ มันดูแล้วแบบเฮ้ยเออทีมชาติไทยมันกลับมาแล้วฮะมันแบบ มันต้องเล่นแบบนี้ครับผมเพราะว่า วิ่งสุดใจเล่นกันอยู่ในวินัยเกมรับดีนักเตะวิ่งกันแบบไม่มีหมดนะฮะที่ถ้าทุกคนได้ดูตลอด เก้าสิบ นาทีครับผมก็จะเห็นว่าทีมชาติไทยเปลี่ยนไปแล้วครับผมในยุคของอิชิอิครับผม และผลการแข่งขันนัดเมื่อคืนครับรวมถึงการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาฮะทำให้คะแนนแรงกิ้งของทีมชาติไทยครับผมขยับขึ้นมากลายเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนแล้วครับผมเรียกได้ว่ากลับมาทวงบัลลังก์เบอร์หนึ่งของอาเซียนคืนได้แล้วครับผมสุดท้ายนี้ฮะก็อย่าลืมครับผมติดตามชมการแข่งขันนัดต่อไปในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของทีมชาติไทยฮะที่จะเจอกับอุซเบกิซสถานฮะในวันที่ สามสิบ มกราคมนี้เวลา หกโมงครึ่งครับผมก็ติดหน้าจอส่งแรงใจเชียร์ทัพช้างศึกรวมถึงอิชิอิและทีมงานที่เกี่ยวข้องทุกคนฮะให้ ทีมชาติไทยมีสร้างเซอร์ไพรส์และผ่านเข้าไปเล่นในรอบ แปด ทีมสุดท้าย ได้สำเร็จครับผมอย่างไรก็ตามฮะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับฟอร์มการเล่นของนักเตะทีมชาติไทยชุดนี้ฮะก็ลองมาคอมเมนต์คุยกันได้แต่ด้านล่างคลิปนี้เลยฮะวันนี้จากกันไปด้วยความลื่นลมด้วยความสุขของแฟนบอลชาวไทยทั่วประเทศครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมเออก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Facebook TikTok YouTube ของ Friendsport ด้วยเจอกันใหม่คลิปต่อไปฮะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ